อันนี้คือแนวป่าไผ่นะครับ แนวป่าไผ่ที่สวน โอ้ เพิ่งรู้นะครับว่ามีนกเอี้ยงมาเยอะเลย นกเอี้ยงมานอนที่นี่ครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง เดี๋ยวผมจะค่อยๆพาแอบๆไปดู ว่าเขาอยู่กันยังไงนะ โอ้ ไม่เคยเห็นนะเนี่ย โอ้ เสียงขนาดนี้เยอะมาก น่าจะเป็นร้อยตัวเลยอืม เริ่มเห็นตัวแล้วครับ เริ่มเห็นตัวแล้ว นู่นน่ะ ไหวๆอยู่ ข้างบนนะครับอืม เยอะมาก เยอะมาก อืม พอเราเดินมาใกล้ๆ เสียงเงียบลงเงียบลงละอืม เยอะ เยอะ อยู่บนปลายอืม เยอะ เยอะครับ เยอะ อืม นู่น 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 บินกันนี่คึกเลย อืม เป็นนกเอี้ยงครับ นกเอี้ยง นกเอี้ยงดำ อืม แปลก เพิ่งเคยเห็น จริงๆ เออ เนี่ยบินกันปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเลย ดูสิ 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 เต็มไปหมดเลยอะ เออ นู่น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  นกกระยาง นกกระสา บินอยู่ทางนู้น นู่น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  แต่เนี่ยนกเอี้ยงครับ มากันเป็น เป็น เป็นฝูงใหญ่ๆเลยแหละ อืม